เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพามาดูต้นยางนานะครับ แล้วก็ ไม่ได้พามาดูเฉยๆ เราก็จะพามา พูดคุยแลกเปลี่ยน ความรู้กันเนาะเรื่องยางนาเนาะก็ เพื่อหลายๆท่านกำลังจะเริ่มปลูกสวนป่านะครับ ก็อาจจะยังไม่เข้าใจ วิสัยของต้นยางนาบ้าง อาจจะยัง กำลังศึกษาหาความรู้เรื่องต้นยางนาอยู่เนาะก็ผมก็ ลุยปลูกมาก่อนแล้ว 6-7 ปีนะครับ ก็พอจะตกผลึก วิสัยของต้นยางนาได้บ้าง ว่าจะต้องปลูกยังไงเขาถึงจะโตได้ ก็พอแลกเปลี่ยนกันเนาะก็อาจจะไม่เป๊ะๆทุกข้อก็ใครมีอะไรเพิ่มเติมก็เสริมๆกันมาได้นะครับ ก็แลกเปลี่ยนแบ่งปันกัน ก็ตั้งแต่ก่อนจะมาปลูกป่านะครับ เราก็จะคุ้นเคยเนาะ กับประโยคที่เขาว่าไม้ลวงโลกไม้ลวงโลกเนี่ย อันนี้ก็สำคัญนะครับ อย่างตอนผมเด็กๆก็ได้ยินมาหลายชนิดนะครับ ที่เขาเอาอุปโลกมันขึ้นมาเป็นไม้ลวงโลกเนี่ย ก็ไม่ว่าจะเป็นพวกกฤษณาบ้าง ไม้ตะกูบ้าง จนแถวบ้านผมเรียกไม้ตั๋วกูนะ <laughs> ไม้ตะกูยักษ์เนี่ย ไม้ตั๋วกูคักเหมือนกัน หลังๆมาก็เห็นมีกระแสของไม้ยางนาเข้ามา แล้วก็มีกระแสของพยุงไหหลำนะครับ เข้ามาเยอะแยะไปหมดเลย ก็ผมก็อยากจะพูดจริงๆนะครับ ว่าจริงๆแล้วไม้เนี่ย ผู้หลักผู้ใหญ่หลายคนเขาก็สอนมาดีนะครับ เขาแนะนำมาดีเขาบอก ต้นไม้จริงๆมันไม่ได้ลวงโลกนะครับ ไม้จริงๆแล้วมันมีคุณสมบัติหรือประโยชน์นี่แตกต่างกันออกไปนะครับ มากมายคุณสมบัติเนาะไม้แต่ละชนิดมันใช้งานแตกต่างกันนะครับ นิสัยใจคอวิสัยของมันก็แตกต่างกัน คุณสมบัติมันก็แตกต่างกันเนาะประโยชน์มันก็แตกต่างกัน ก็มีแต่คนนี่แหละ มาลวงคนกันเองเนาะ <laughs> ไม้ไม่ได้ลวงโลกหรอก คนนี่แหละ เอาไม้มาเป็นเครื่องมือแล้วก็ มาลวงกันเอง แล้วก็ เอาเรื่องของรายได้ผลตอบแทนมาเป็นตัวชักจูงชักนำเนาะ ถ้าใคร หลวมตัวไปเชื่อในเรื่องผลตอบแทนที่สูง โอเวอร์มหาศาลเกินจริงเนี่ย ก็จะตกเป็นเหยื่อของพวกนี้นะครับ พวกนี้จะมาในมิจฉาชีพในกลุ่มที่ว่าผมไม่อยากเรียกเป็นมิจฉาชีพดีกว่า แสวงหาผลประโยชน์ดีกว่า แสวงหาผลประโยชน์ในรูปแบบที่ว่าจะขายกล้าพันธุ์นะครับ ส่วนใหญ่กล้าพันธุ์ราคาแพงเลยแหละ แล้วก็ มาปลูกปั่นว่าปลูกไปแล้วราคาจะดีอย่างนั้นอย่างนี้ ก็หลากหลายชนิดนะครับที่เห็นมาก็แถวบ้านผมก็ เหมือนกันทุกอย่างเลย มาพูดเราปลูกแล้วจะขายได้ต้นละเท่านั้นเท่านี้ ปลูกแล้วก็เน้นให้ปลูกทีบ้าง ปลูกไม่ดูวิสัยของต้นไม้บ้าง พื้นที่ลูกรังจัดก็ยังให้ปลูกกฤษณาอย่างนี้นะครับ ก็มีสวนแถวๆบ้านผมเนี่ย โดนไปหลายสิบไร่เหมือนกันมั้ง ปลูกตะกูบ้างอย่างเงี้ยก็ไม่รู้ว่าตะกูมันเป็นไม้ชอบน้ำเนาะชอบพื้นที่ลุ่มอย่างเงี้ยปลูกโคกๆบ้างก็ไม่ work เท่าไหร่ กฤษณาไปปลูกใส่พื้นที่ดินลูกรังอะไรก็ตายห่าหมดแหละ <laughs> เขาบอกว่าต้นเท่านั้นเท่านี้ก็คำนวณเงินกันใหญ่เลย ก็เอามาดู อารัมภบทมาสักพักแล้วเนาะก็ อันดับแรกนะครับยางนานี่เนาะถ้าใครกำลังศึกษาหาความรู้ว่าจะปลูกยังไงยังไงเนี่ย อันดับแรกผมให้อยากให้ดูก่อนว่าวิสัยของต้นไม้เนี่ยอย่างต้นนี้นะครับยางนาผมไม่กล้าเข้าไปดูใกล้นะครับต้นนี้มีรังแตนเนาะ มีแตนลามดูต้นไหนดี ยางนาที่ปลูก ที่ร่มอย่างนี้โตดี โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวนะครับ โซนไหนอีกล่ะ ต้นยางนาเอาต้นนี้ก็ได้ อยากให้ดูวิสัยของต้นยางนาก่อนนะครับว่า ยางนาเนี่ยชื่อเขาก็บอกนะครับว่า ยางนา เขาเกิดตามที่ลุ่มนะครับ เกิดตามที่ลุ่มเนาะ อย่างของผมเนี่ยเห็นไหมครับโซนนี้เป็นร่องน้ำนะครับมาก็พื้นที่จะลุ่มๆหน่อยก็ ถือว่าโอเคเขาจะโตได้ดีในพื้นที่ลุ่มนะครับ พื้นที่ราบๆขึ้นไปข้างบนก็โตได้ถ้าดินดีนะครับ แต่ไม่ใช่ที่ดอนแบบที่ดอนจัดเลยนะที่บนเนินบนอะไรนี่ยังไม่ work นะครับไม่ค่อยโต แล้วก็ต้องดูด้วยว่าถ้าเป็นที่ลูกรังเนี่ยก็ไม่ค่อยโตนะครับ เมื่อวิสัยเขาชอบพื้นที่ลุ่มนะครับ แล้วก็ต้องไปดูนั่นแหละว่า พื้นที่ลุ่มก็จริงอยู่แต่ว่า ผืนดินที่เราจะปลูกเนี่ย มันเป็นถิ่นเดิมของเขาไหม ถ้าถิ่นเดิมเป็นเต็งรังอย่างนี้นะครับเป็นลูกรังจัดเนี่ยต่อให้เป็นร่องน้ำไหลผ่านนะครับ มันก็ไม่ค่อยโตนะครับที่สวนผมเป็นเหมือนกันนะครับ เป็นทางน้ำไหลผ่านเลยแต่ว่าขุดลงไปแค่ไม่ถึงเมตรนะครับสักครึ่งเมตรเนี่ย50 เซนเนี่ยเป็นชั้นลูกรัง อันนี้ผมปลูกตะเคียนใส่ยางนาใส่มันไม่โตนะครับ 3-4 ปีมันก็อยู่อย่างนั้นแหละต้นเล็กๆต้น โตได้แค่ครึ่งแขนแค่นี้นะครับต่อให้เอาต้นกล้วยมาปลูกสร้างร่มเงาให้ระบบน้ำ ก็ไม่ค่อยโตนะครับเพราะว่ามองดูต้นกล้วยนะครับ ที่นี่ในยุคแรกๆเนี่ย ปลูกยางนาปลูกตะเคียนแล้วก็ต้นไม้เนี่ยใช้ต้นกล้วยไป 2,000 กว่ากอนะครับ คือปูพรมทั้งแปลงเลยครับเกือบทั้งแปลงเลยนะครับเพื่อให้ร่มเงาต้นไม้นะครับ มันก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับสำหรับให้ต้นไม้ผ่านแล้งได้ แต่ก็ยางนากับตะเคียนก็ยัง อยู่พื้นที่ลุ่มนี่แหละ <laughs> เหมาะสมกว่า เพราะว่าแม้แต่กล้วยเองนะครับถ้าไม่มีระบบน้ำเนี่ยกล้วยน้ำว้าเองเนี่ยบนที่ดอนมันก็ไม่ค่อยโตนะครับก็ต้องดูคุณสมบัติของดินเราด้วยสภาพพื้นดินเราด้วย แล้วก็พูดเรื่องของวิสัยมันแล้วเนาะมันชอบพื้นที่ลุ่มๆดินแล้วก็ต้องดูพื้นถิ่นดินเราด้วยว่า พื้นถิ่นดั้งเดิมมันเคยมียางนาเกิดไหมมันเป็นป่าเต็งรังหรือเปล่าเป็นป่าเบญจพรรณไหม ถ้าอย่างโซนผมนะครับเป็นป่าเบญจพรรณในจุดที่สวนผมอยู่เนี่ยไม่มีต้นยางนาเกิดนะครับ ดั้งเดิมแต่ว่าถัดจากนี้ไปร่องน้ำไม่ถึงกิโลเมตรนะครับสัก500-600 เมตรมันจะมีร่องห้วยนะครับเขาเรียกห้วยยางเนาะ เรียกห้วยยางเพราะว่ามีต้นยางเยอะนะครับมันก็โอเคมันก็ต้นน้ำก็มาจากภูเขาบ้านผมนะครับไหลลงไปจากอ่างเก็บน้ำด้านนี้นะครับห่างจากก็ติดตัวสวนผมนี่แหละอ่างเก็บน้ำก็ไหลข้ามถนนข้ามสะพานไปก็ไปลงสู่ห้วยก็มีต้นยางนาเกิดแถบนั้น ของผมเป็นป่าเบญจพรรณเนาะถึงในพื้นที่เดิมไม่มียางนาแต่ว่า มันมีพื้นที่เหมาะสมที่จะปลูกได้นะครับ อย่างร่องน้ำอย่างโซนเนี้ย ร่องน้ำโซนนี้ดินจะดีมาก อุดมสมบูรณ์แล้วก็หน้าดินลึกนะครับ ปลูกยางนาได้โตได้ ตะเคียนโตได้ แต่ก็ยังมีร่องน้ำบางโซนนะครับ ของผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูหรอก มันไม่โตเลยนะครับ เพราะว่าขุดลงไปนิดเดียว มันกลายเป็น ลูกรังไปแล้ว มันก็ไม่โต ระบบรากเขา ลงไปชั้นดินลึกๆไม่ได้ เขาก็โอเคนะครับ เขาไม่โต เพราะว่าเขาค่อนข้างชอบน้ำนั่นแหละ ทีนี้ พอรู้วิสัยของเขาแล้วว่าเราจะปลูกได้ลักษณะยังไงเนี่ย พอตอนต้นเล็กๆนะครับ ยางนานะครับ ต้นอายุ1ปีเนี่ย2ปีเนี่ย เขาชอบร่มเงานะครับ สังเกตได้เลยถ้าโซนไหนปลูกกลางแจ้งเนี่ย มันไม่ค่อยโตนะครับ ใบเหลืองๆมันก็สู้แดดไม่ค่อยไหว แต่ถ้า อย่างนี้ต้นกล้วยนะครับ ผมก็ไปดูของผู้หลักผู้ใหญ่มานั่นแหละ เขาปลูกต้นกล้วยเนาะ บังทิศตะวันตกให้ก็โอเค พอบังต้นกล้วยให้ก็ ปลูกใส่ทิศตะวันตกเลยนะครับ เขาจะ บังแสงแดดให้ต้นยางนานี้ได้ แล้วก็ เหมือนเป็นแหล่งน้ำสำรองในฤดูแล้งนั่นแหละ แต่ว่าผมอยากแนะนำนะครับ เรื่องต้นกล้วยเนี่ย ผมพลาดมาแล้วนะครับ ตอนปลูกเนี่ยปลูก 4x4 เมตรนะครับ ซึ่งมันเยอะเกินไปนะครับ มันลำบากตอนที่ ปีแรกต้นกล้วยมันต้นใหญ่มาก มันแตกกอเต็มไปหมดเนี่ย มันคุมต้นไม้ได้หมดเลยนะครับ คือต้นไม้เราปลูกเล็กๆเนี่ยสูงระดับเอวเนี่ยมันแทบไม่โตนะครับ ต้องมาลำบากตัดสางต้นกล้วยแล้วก็เอาใบกล้วยนะครับ เอาเคียวใส่ไม้ยาวๆสอยใบกล้วยออกไปเนี่ย ลำบากมากสำหรับกล้วย 2,000 กอนี่ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะครับ <laughs> กับพื้นที่กว้างๆแล้วแรงงานไม่ค่อยมีเนี่ยโอ้ก็ต้องดูด้วย ถ้าเป็นผมย้อนเวลาไปได้นะครับ ผมจะปลูกยางนาเฉพาะพื้นที่ลุ่มๆพื้นที่ถ้าราบๆอย่างนี้ไม่ถือว่าที่ดอนบนเนินกันไปก็ปลูกได้ แล้วผมจะปลูกต้นกล้วยใส่เฉพาะต้นยางนากับตะเคียนแค่นั้นนะครับ มันก็จะเบาแรงเราไปเยอะเนาะ <coughs> สำหรับพื้นที่ใครที่ไม่สามารถปลูกยางนาหรือตะเคียนได้นะครับ ก็ไม่ต้องเสียใจเนาะมันมีไม้ชนิดอื่น หลายท่านคงอยากจะแบบคิดว่า ปลูกแล้วได้กินเห็ดนั่นแหละโอเค ส่วนใหญ่ปลูกยางนาเหมือนกัน อย่างผมไม่ได้คิดเรื่องเนื้อไม้เท่าไหร่หรอกผมชอบเรื่องความอลังการของมันแล้วก็หยอดเชื้อเห็ดได้นี่แหละ ถ้าพื้นที่ใครไม่เหมาะจริงๆ เป็นป่าเต็งรังนะครับ เป็นดินลูกรังจัด หรือว่าไม่มีที่ลุ่มที่จะปลูกไม่มีร่องน้ำไหลผ่านที่จะเหมาะสมที่จะปลูกก็ไปปลูกพวก พยอมได้นะครับเนี่ยต้นพยอมดูสิ พยอมนี่ตรงเหมือนยางนาเหมือนตะเคียนเลยนะครับ ตรงเปาเหมือนต้นสักนั่นแหละ สวยงามเนื้อไม้เหลืองสวย เนื้อไม้เนื้อแข็งนะครับ ดอกหอม หยอดเชื้อเห็ดได้ ปลูกพยอมแทนยางนาก็ได้ ถ้าพื้นที่ไม่เหมาะสมนะครับ ถ้าเป็นป่าเต็งรังเลยก็ปลูกต้นเต็งต้นรังก็ได้ก็เหมือนกันนะครับ แล้วทีนี้มาดูเรื่อง ไอ้ที่ว่าระยะห่างในการปลูกนี่แหละ ระยะห่างนี่เหมาะสมที่เหมาะสมนะครับ อันนี้สำคัญนะครับ ก็เห็นหลายท่านเนาะที่ ทำเรื่องขายกล้าไม้แล้วก็ไม่ได้ให้ชุดความรู้ที่ถูกต้องที่แท้จริงเนาะ ก็เหมือน ต้องการที่จะขายกล้าพันธุ์นั่นแหละ ก็ทำบางคนก็ปลูกเมตรคูณเมตรก็มี ปลูกยางนาเมตรคูณเมตรมันก็โตได้อยู่นะครับ แต่ว่า ความเป็นจริงที่จะอนาคตโตไปได้จริงๆ มันก็คงไม่ได้โตทุกต้นนะเนาะ3คูณ3มันก็โตได้ อย่างของผมก็มีหลายต้นนะครับที่เป็น3คูณ3หรือ4คูณ4แต่ว่าก็อยู่ในโซนร่องน้ำ แต่ส่วนใหญ่แล้วต้นไม้ผมที่เป็นยางนานะครับ ที่เหมาะสมจริงๆเนี่ย มันจะห่างกันประมาณแบบ 6-7 เมตรเลยนะครับ ต่อต้นนะครับ แล้วค่อยมีระหว่างเมตรที่3นี่ก็จะเป็นไม้ระดับชั้นที่เรือนยอดต่ำลงมานะครับ นี่เป็นตามหลักของป่าไม้มันก็เป็นอย่างนี้จริงๆนะครับ คือไม้เรือนยอดสูงก็จะขึ้นด้านบนนะครับ พวกยางนาตะเคียน ลดหลั่นลงมาก็จะเป็นไม้ชั้นล่างเนาะ อย่างของผมก็จะเป็นพวก ชิงชันพยุงพยอมอยู่ด้านล่าง พวกต้นสักอะไรอยู่ซะด้านล่างซะ ก็อาจจะ3เมตรบ้าง4เมตรบ้าง2เมตรกว่าบ้าง ก็เผื่ออนาคตเราต้องมาเลือกออกอีกทีนึงเนาะ แต่ระยะห่างของต้นยางนาก็ส่วนใหญ่ก็จะห่างกันหน่อย เพราะว่ามันเป็นไม้ใหญ่อะเนาะ เห็น หลาย แปลงหลายท่านปลูกไปเนาะก็น่าเสียดาย ก็น่าเป็นห่วงอนาคต ก็ค่อยไปปรับปรุงแก้ไขเอาเนาะ เห็นบางท่านนี่ปลูก2เมตร50คูณ2เมตร50นะครับ บางท่านปลูก2เมตรไร่หนึ่งใช้400ต้นนะครับโอ้ยคนขายกล้าไม้นี่หวานปากเลย เห็นเขารับจ้างปลูกกันด้วยเนาะพวกขายกล้าไม้ <laughs> รับจ้างปลูกแล้วเขาบอกประโคมใหญ่เลยว่าต้นละเท่านั้นเท่านี้แล้วก็โตปลูก2เมตรก็โต เพราะว่าเขาพาไปดูต้นไม้แค่อายุ 3-4 ปี 3-4-5 ปีมันโตได้นะครับ ระยะนั้นแต่พอถึงระยะหนึ่งที่เขาแตกทรงพุ่มไม่ได้เนี่ยไม้ชนิดเดียวกันเนี่ย มันทรงพุ่มมันบังกันหมดนะครับ มันก็ จะโตไม่ได้ต่อไปเขาเรียกว่าเรื่องของป่านิ่งเนาะเป็นภาวะป่านิ่งก็อาจจะมีได้โตได้แค่บางต้นที่ สร้างเรือนยอดได้สร้างทรงพุ่มได้ก็จะโต ส่วนต้นอื่นๆก็จะถูกบดบังแสงไป แล้วก็ที่เห็นกันเนาะ เห็นแบบปลูกแต่ยางนาเลยนะครับ โอ้ข้อนี้เดี๋ยวอยากแนะนำอยู่นิดนึง หลายท่านเนี่ยหลายแปลงปลูกไปปลูกเป็นเชิงเดี่ยวเลยนะครับ เฉพาะยางนาเลย จริงๆแล้วถ้าเราไปดู ในป่าจริงๆมันไม่ได้มีต้นไม้แค่ชนิดเดียวนะครับ ถ้าใครปลูกผมก็อยากให้ปลูกให้หลากหลายนั่นแหละ สมมุติใส่ยางนาไปซะห่างกันสัก6เมตร 7-8 เมตรอะไรอย่างเงี้ย ระหว่างช่องว่างเราค่อยใส่พยุงใส่ ต้นสักตะเคียน ต้นชิงชันต้นพยอมอะไรก็เสริมไปได้เนาะตามจริงไม้มันหลากหลายอะ่ะ ยิ่งเราปลูกหลากหลายชนิดเท่าไหร่นะครับ ระบบนิเวศเราก็จะดี ความหลากหลายทางพันธุกรรมมันก็เยอะเนาะ ใบไม้ที่ร่วงหล่นลงมามันก็จะสารอาหารหลากหลายชนิดกัน แล้วก็ทรงพุ่มที่แตกต่างกันนะครับ จะทำให้ต้นไม้เนี่ย เข้าสู่ภาวะป่านิ่งนี่ช้านะครับ เพราะว่าไอเรือนยอดต้นยางนาก็จะพุ่งขึ้นไปข้างบนนะครับ ข้างล่างก็จะได้มีแสงบ้าง เพราะว่าทรงพุ่มเขาแตกต่างกัน เขาจะไม่บังแสงกันเองเหมือนต้นสักนะครับ ที่ปลูกเป็นเชิงเดี่ยว หรือว่า ยางพาราที่ปลูกเป็นเชิงเดี่ยวเนาะ พวกนั้นก็จะ เข้าสู่ภาวะป่านิ่งเร็วหน่อย มีเรื่องอะไรอีกล่ะที่อยากจะพูดเดี๋ยวผมนึกก่อนบางทีผมก็จำเรื่องที่จะพูดไม่ได้ ก็ขอให้ปลูกให้หลากหลายนี่แหละ อย่างที่ผมว่านะของผมอย่างในสวนผมก็ไม้หลักๆนี่ก็ 30-40 ชนิดนะครับ ที่เป็นไม้เศรษฐกิจเนี่ยเนื้อแข็งเนี่ย ไม้ที่ปนเข้ามาทั้งไม้ป่าไม้อะไรก็รวมๆแล้วก็เป็น100กว่าชนิดนะครับ ก็ถือว่าหลากหลายสุดๆแล้วแหละสวนผมเนาะ ต้นใกล้ต้นไกลกันก็ปลูกกระจายกันไปหมดนะครับ แต่ว่าเนี่ยอย่างต้นยางนาเนี่ยต้นหนึ่งอยู่นี่นะครับ ก็โตได้ นู่นนะฮะต้นหนึ่งห่างกันไป6 เมตรอยู่นู่นนะฮะ ระหว่างนี้ก็มีต้นพยุงนี่ ข้างๆไปนี่ประมาณ3 เมตรก็มีต้นพยุงมุมนี้นะครับ ก็อนาคตก็ไม่รู้ว่าอีกสักกี่ปีเนาะเขาจะเข้าสู่ภาวะป่านิ่งเนาะแต่ว่าอย่างที่ผมไปดูมาในป่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ค่อยนิ่งนะครับอาจจะโตช้าลงแต่ว่าต้นที่เรือนยอดขึ้นไปสูงๆแล้วเขาก็ยังจะโตได้นะครับ คือป่านิ่งเนี่ยอย่างของผมนี่ก็กลัวเรื่องนี้แหละว่าอนาคตมันจะไม่โตเนี่ยแหละมันจะเป็นต้นเรียวๆไปแต่ว่า ผมวางแผนปลูกในลักษณะที่ว่าชุดแรกๆเนี่ย ประมาณ 6,000 ต้นนะครับปลูกไปก่อน ห่างกัน 4-5 เมตร 6 เมตร 7 เมตรนะครับ แล้วค่อยชุดที่2เนี่ยเว้นมาอีก2 ปีนะครับค่อยเริ่มกระจายเข้าไปอีก กระจายเข้าไปปีละ 2,000 ต้นบ้างปีละ 1,000 กว่าต้นบ้างนะครับ ก็จะมีไม้หลายหลายระดับนะครับเนี่ยอย่างไม้ชุดแรกนะครับปลูกไป อย่างพอมาต้นนี้ก็จะเป็นพยอมนะครับพยอมต้นชุดหลังนี่2 ปี อย่างไป ตรงโน้นก็ชิงชันตรงนั้นอายุ4 ปีนะครับ ส่วนตรงนั้นก็ไอ้กันเกลาเนาะกันเกลานั้นก็2 ปี 2 ปีกว่า มันก็จะหลากหลายรุ่นนะครับระดับความสูงมันแตกต่างกันเนาะ มันก็จะลดหลั่นกันไปเหมือนสภาพป่าจริงๆนั่นแหละมีทั้งไม้สูงจริงๆมีทั้งไม้ต่ำที่อยู่ด้านล่างมันก็พอจะ ไม้สูงก็จะ นั่นแหละพุ่งหาแสงด้านบนก็จะพอเหลือแสงให้ไม้เล็กๆไต่ระดับสร้างความตรงขึ้นไปได้ทีหลัง ซึ่งอนาคตเราก็อาจจะตัดไม้โตออกไปก่อนหรือว่าขุดล้อมไปก่อนก็ได้เนาะ หรืออาจจะไม่ขุดเลยก็ได้ ก็วางแผนไว้ <laughs> หลายชั้นเหมือนกันก็รอดูแล้วกันว่ามันจะเป็นยังไงเนาะแต่ก็พอไปเห็นของผู้หลักผู้ใหญ่หลายท่านแล้วนะครับที่ปลูก ลักษณะเดียวกับผมเนี่ยพยายามไล่ระดับต้นไม้ให้มันหลายรุ่นเข้าไปเนี่ย ลักษณะมันจะเหมือนป่าจริงๆเนาะมันก็ป่าจะนิ่งช้าหน่อย แล้วก็อีกเรื่องนะครับ เรื่องของ เดี๋ยวผมดูแป๊บนึงก่อนจำไม่ได้แล้วเรื่องอีกเรื่องแล้วกันเนาะเรื่องสำหรับ ถ้าบางท่านคิดว่าถ้าปลูกแล้วทำระบบน้ำล่ะ จะได้ไหมจะโตไหมก็โอเคนะครับถ้าที่ดอนก็คงทำได้นั่นแหละระบบน้ำแต่ก็ต้องดูด้วยว่ามันเป็นลูกรังหรือเปล่าถ้าลูกรังก็พอได้ก็ปรุงดินได้ ทุกอย่างไม่มีกฎเกณฑ์นะครับอย่าไปเอากฎเกณฑ์อะไรมามากแต่ว่าก็กรอบของวิสัยของยางนามันก็ประมาณนี้แหละก็ให้เรารู้ว่า วิสัยของเขาอย่างนี้ถ้าจะไปปรับเปลี่ยนพลิกแพลงยังไงก็ได้เหมือนเดิมแหละครับแต่ว่า อย่างที่สวนผมนะครับเมื่อ ตอนจะมาปลูกต้นไม้แรกๆก็ปลงใจไว้แล้วว่าจะทำเกษตรอย่างธรรมชาตินะครับ ทำเป็นกสิกรรมธรรมชาติเป็นเกษตรกรรมธรรมชาติเนี่ย ก็เอาหลักใหญ่ใจความมาจากธรรมชาตินั่นแหละครับก็คือประมาณว่า ในป่าก็ไม่มีใครรดน้ำให้มันมันก็ยังเติบโตได้นะครับต้นไม้ ในป่าไม่มีใครใส่ปุ๋ยให้มันมันก็ยังเติบโตได้นะครับต้นไม้ ในป่าไม่มีใครตัดหญ้าให้มันแต่ว่าผมยังตัดอยู่นะครับ <laughs> มันก็ยังเติบโตได้ ในป่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่มีใคร ไปปลูกมันด้วยซ้ำไปต้นไม้มันก็ยังเติบโตได้เนาะแต่ว่าของผมก็ตัดหญ้ามาพอประมาณใส่ปุ๋ยมาก็ปุ๋ยคงปุ๋ยคอกก็มา 2-3 ปีต้นเล็กๆนะครับพอดินเราเริ่มดี โอเคต้นไม้เริ่มสู้หญ้าได้บางโซนแล้วก็ ไม่แทบไม่ต้องทำอะไรนะระบบน้ำก็ไม่ได้ทำนะครับที่นี่ก็รดน้ำเฉพาะปีแรกเนาะ พอผ่านแล้งแรกได้ก็ปล่อยตามธรรมชาติก็ดูแค่เรื่องตัดหญ้าแล้วก็ใส่ปุ๋ยต้นเล็กๆนะครับอย่างต้นใหญ่ 2-3 3 ปี 4 ปีไปแล้วผมก็ไม่ใส่แล้วปล่อยตามธรรมชาติแล้วเพราะ ดิน 4-5 ปี 6 ปีเนี่ยที่ตัดหญ้าลงไปตลอดแล้วก็ใบไม้ร่วงทับถมกันลงมาเนาะ ไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงยาฆ่าหญ้านะครับ ดินมันดีขึ้นมากเลยนะครับดีจนมากพอที่เราจะไม่ต้องใส่ปุ๋ย ไปชั่วลูกชั่วหลานผมเลยนะครับแล้วก็ <laughs> ถ้าอีกสักหน่อยเนี่ยอีกสัก 6-7 ปีตัดหญ้าให้โซนต้นเล็กๆพอมันสู้หญ้าได้อย่างพวกนี้แล้วเนาะก็คือประมาณว่าคงไม่ต้องตัดหญ้าไปชั่วลูกชั่วหลานนั่นแหละก็คือไม่ต้องทำอะไรปล่อยให้ธรรมชาติมันทำงานกันเองอะเนาะ ก็เป็นรูปแบบ ฉบับของ เกษตรกรรมธรรมชาติเนาะซึ่งผมก็เอารูปแบบนี้มาจากนั่นแหละลุงฟางนั่นแหละ มาชาโนบุฟุกุโอกะนั่นแหละก็แทรกแซงธรรมชาติให้น้อยที่สุดเนาะ ระบบน้ำผมก็ไม่ได้ทำหรอกปุ๋ยก็ไม่ได้ใส่แล้วตอนนี้ อย่างเล็กๆอย่างนี้ใส่อยู่ต้นเล็กๆอย่างหญ้าโซนนี้มันรกก็ต้องตัดอยู่แต่โซนอย่างนั้นก็โอเคไม่ได้ตัดละโล่งละ ก็โอเคนะครับคลิปนี้ก็คงประมาณนี้เนาะเป็นความรู้เรื่องยางนาแลกเปลี่ยนแบ่งปันกันก็ ท่านไหนจะไปพลิกแพลงยังไงก็แล้วแต่ท่านแล้วกันก็มาแบ่งปันกันเนาะเท่าที่ผมรู้แล้วกันแล้วก็ ลุยมา 6-7 ปี <laughs> ก็พอได้บทสรุปว่าควรจะปลูกยังไงเนาะยางนาส่วนท่านไหนจะ เอาไปพลิกแพลงยังไงก็แล้วแต่ท่านแล้วกันเนาะเสริมเพิ่มเติมกันไปเนาะ โอเคครับ